เล่น GeoGuessr Map Flag of the World มาดูกันว่าจะเข้ายังไง ให้ทุกคนมากดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์ว่า F L A G แล้วก็เข้าไปที่ map ตรงนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าจะมีเอ่อจะมีเอ่อ ธงทุกครั้งที่เราเข้าไป ครับ โอเค มากดเล่นกันเลย อันนี้ เล่นแดดกันปกตินะ อันนี้จะง่ายเลยอ่ะอันนี้ธงตุรกีเนาะก็สามารถกดตุรกีได้ เราซูมเข้าไปที่ เมืองแองกา จะจะอยู่แถวแถวเมืองนี้ ใช่ไหมเมืองแองกา มันมือมันควรควรจะอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โห กดผิด โอ้โห กดผิด กดผิด กดผิดอะไรกดถูก ห้าเคเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้มีธงไหม ธงโปแลนด์ นี่ธงโปแลนด์ วาเซา โอเค กดถูกแล้วครับ เจ็ดกิโลเมตรจากจุดหมาย ส่วนนี้ธงจะอยู่ตรงนี้ธงปัปปัวนิวกินี เมืองหลวงจะอยู่ตรงนี้เนาะเราต้องซูมไปใกล้ๆ อันนี้อ่ะ น่าอยู่ตรงนี้นะ สี่สี่กิโลเมตรจากจุดหมาย สี่พันเก้าร้อย กว่ากว่า แต้ม ส่วนอันนี้ เออเช็คหรือเปล่า เช็ค อันนี้เช็ค นี่ไงเช็ค ฉันจะซูมไปดูแถวๆตรงนี้อ๋อนี่ เอ้าไม่ใช่เช็คเหรอ ตรงนี้ไม่น่ามีธงหรือว่าเราต้องซูมดูเพื่อดูธงเล็กๆน้อยๆ ซูม นั่นไงนั่นไง เพราะไงเราต้องเดินตรงถนน เราต้องกดเดินตรงถนน ฟิลิปปินส์อันนี้ยูเครนรัสเซีย อันนี้เหมือนเป็นยูเครนเนาะ ยูเครน เอ้าก็คือไปกดน้ำเฉย โอ้โห โอ้นาว โอเค หมื่นหกขออีกรอบหนึ่ง เอออันนี้เหมือนจะเป็น อันนี้เหมือนจะเป็นสิงคโปร์นะเพราะว่าเจอตรงสิงคโปร์ เมืองหลวงสิงคโปร์ชื่อสิงคโปร์ อันนี้ธงไหนไม่รู้ ไอ้ลองเดินไปดูใกล้ๆหน่อยอันนี้เหมือนจะเป็นธงโทโกนะ โทโกนี่ <coughs> กินนีบิเซา ธงข้างหลัง อันนี้ธงแอลเบเนีย ไม่ใช่แอลเบเนีย อันนี้น่าจะรัสเซีย อันนี้ GeoGuessr ชอบออกตรงยุโรปเนาะเพราะว่ามันคือยุโรปแค่ยุโรป โซเกีย ส่วนอันนี้ เซาท์แอป เซเชล เซาท์แอปหรือเซเชลเนี่ยลองซูมที่เซเชล ซูม เซเชล อืมกายานา อันนี้ธงโรมาเนียเนาะ โรมาเนีย ใช่อันนี้โรมาเนีย ซูมที่โรมาเนียแล้วก็หาสถาปัตยกรรม ไหนขอใช้เวลาหาก่อน อันนี้จะเปล่า อ้าวศรีลังกา <laughs>